วันนี้เราอยู่กันที่บ้าน NONTAWAT N.T บอกเลยว่าวันนี้ผมยกรถมาเสิร์ฟเต็มที่แล้วเอาง่ายๆเลยคือวันนี้ผมก็มาบุกบ้าน NONTAWAT แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปแบบขี่รถเล่นกันก็แบบว่ามันมีสนาม
ไม่เล่นแข่งจริง
แข่งจริงด้วย
แข่งจริงครับ
มันกวนตีนว่ะไอ้เหี้ย
เอาพี่ใจเย็นดิ มาเลยมาเลยครับ
เฮ้ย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  โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ถิ่นใครไม่รู้เว้ยตัวเองแบบคุ้นๆไหม ไอถิ่นไอพวกโจโฉที่มันชอบมาบกดุงบกป่าดูดนู่นดูดนี่อยู่ตรงนู่นอ่ะวันนี้นะครับผมเราทำตามคำขอคำเรียกร้องของน้องแล้ววันนี้เราอยู่กันที่บ้าน NONTAWAT N.T หลังจากที่เราเนี่ยได้ท้ากันมาประมาณปีหนึ่งแล้วแม่งไม่มาสักทีแล้วคนคอมเมนต์บอกว่าเอาเลยเอาเลยและทีนี้บอกเลยว่าวันนี้ผมยกรถมาเสิร์ฟเต็มที่แล้วถึงบ้านมาเลยเว้ยแล้วทีเนี้ยพวกแม่งรอต้อนรับกูแล้วแบบคือมองไปปุ๊บแม่งแบบมองนี่เลย เฮ้ยไอ้เคียพี่เฟรมมาว่ะสัตว์เอาไงดีวะเฮ้ยผมว่าเอาแม่งเลยไปละโอ้โหกลัวแม่งเล่นเราดีแพ้ เอางี้ตอนนี้เรายกมังกี้ลงรถไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เอาลองฟังเสียงมังกี้เราหน่อยว่ามันพอบวกหรือเปล่านะทุกคน
Okay.
บอกเลยว่าผมอันนี้มันเป็นป่านะไม่มีชาวบ้านนะอันนี้บอกเลยว่าพร้อมบวกเอางี้ดีกว่าแพ้ออกตัวให้ดูกันเลย บอกเลยว่าวันนี้กูพร้อมไอ้โปงไอ้ปาล์มไอ้เกมไอ้ตีที่อะไรอย่างเงี้ยพร้อมหมด ล้อบนเลยล้อบนเลยน้อง แตกเอา
เกินเบอร์เกินเบอร์จริงพี่
เกินไปเกมอะไรเนี่ย
ไม่ทำอะไรนี่
เอาไอ้เหี้ยโอ้โหดูมันพูดกับมึงนัก
ไว้เขาสูบยางรถกันอยู่มาทำอะไรเนี่ย
นี้
มาทำอะไร
เฮ้ย
มาแล้วเบิ้ลมาอะไร
เอากูมาไม่ได้เลยใช่ไหม
มันมาได้พี่แต่พี่มาเงียบๆก็ได้มันไม่ต้องดังขนาดนั้น
โอ้โห ไม่อันนี้ผมมาหยอกเฉยๆวันนี้แบบว่าคนดูขอมาว่าพี่เฟรมไม่มาหาพี่ปาล์มทีแล้วพี่ปาล์มก็ไม่หาพี่เฟรมสักทีวันนี้กูก็เลยบุกมาถึงบ้านมึงเนี้ย
เอาไว้
โอ้โหหลุดเลย
ไอ้หลุดเลย
โทษครับ ไม่เอาต่อเฮ้ยหลุดเลยเหรอ
หลุดเลย เออ
เฮ้ยอันนี้รถใครเนี่ย
เลยตีเลยตี
รถผม
รถตีอ่ะรถตีเหรอเอาง่ายเลยคือวันนี้เรามาอยู่กับ
ใช่
NONTAWAT N.T แล้วก็ตีอะไรนะเฮ้ยใจเย็นอันนี้ตีแล้วนะ
ตีด้วยนี้เลย ตี ตี NT ตี
ตี NT แล้วก็อยู่กับ
ตี NT INT
ไอ NT
ใช่ครับ
ใช่ครับ
และไอเฮียเจม NT ไปไหนเนี่ยแก๊งมึงเนี่ย
ไอ้เช่นนั่น
ติดหญิงติดสาว
ติดหญิงไปอยู่
อ๋อที่หญิงอยู่
ใช่
ไอ้ง่ายเลยคือวันนี้กูยกบังกี้เนี่ยมาเสิร์ฟมึงแล้วคือบอกเลยว่ารถคันนี้400โลแล้วนะแบบ
อันนี้รถใช่ไหมพี่
รถครับ
อุ้ย
โอ้โหดู ดูมันพูดกับผมดิครับทุกคนเฮ้ยวันนี้มึงมีรถคันไหนบ้างวะที่พร้อมจะให้พวกกูสวน
อ่ะพร้อมมีคันนี้พร้อม
คันนี้ร้อยตีใช่ไหม
ได้
ร้อยตีแล้วคันเนี้ย
เฮ้ยไอ้
เลยไอ้ขับได้ไหมเนี่ย
ขับได้เปล่า
อ่า
เอามาไม่แรงพอเหรอ
มันได้มันไหวเชื่อกู
เย้ไหวแล้วคันนี้ครับคันนี้ลูกอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น
อันนั้นลูกเดิมไล่ข้างครับ
ลูกเดิม ไล่ข้าง
อ๋อไล่ข้างด้วยโอ้ดีแล้วไปยก xmax มามันก็แดกเป็นป่าทุ่งเลยบอกให้
แต่ไม่มีสนามนะมันมีสนามนะ
อ้าว อ๋อมีสนามให้ด้วย
มันมีสนาม
แล้วคันแดงล่ะครับเนี่ยคันนี้พี่เนย
อันนี้รถผมกำลังจอดทำอยู่จะทำแบบไอ้ไล่ข้างเหมือนกันครับ
เอาไล่ข้างเหมือนกันครับโหจะไหวไหมเฮ้ยวิกเตอร์อยู่ไหนวะกูอยากขับบ้างวะ
ไล่ข้างใช่
โอ้วิกเตอร์
วิกเตอร์นั้นทำอยู่แต่ว่ายังไม่บอกว่า step อะไรแต่ว่ามันหมกอยู่เดี๋ยว
เอา ไปทำใหม่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาตอนแรกมาไม่ลูกเดิมเหรอ
มันทำมาแล้วมันลูกใหญ่อยู่แล้วที่ทำมาแต่ว่าอยากให้มันโหดกว่าเดิม
โอ้อยากให้มันโหดกว่าเดิมด้วยคือวันนี้เราก็มาอยู่บ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
NONTAWAT โอ้ดูป้ายชื่อเท่มากแพรดูซูมดูป้ายดินั่นแหละ
อืมเห็นแล้ว
สวยจัด
อ๋อแน่นอนแน่นอน
สวยจัดเฮ้ยอันนี้คือเป็นโรงรถของพวกเองอ่ะเนี่ยโอ้ยมีแต่ข้างแฝง
เรียกว่าเป็นกาลาดกาลาดแล้ว กาลาดกาลาดกลางใช้คำว่ากาลาดแล้วกัน
ดูตัวเองมาดูกระลาดเขานะครับ
ไทยเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูมิ้นด่าเนี่ย
เอาเหรอ
มันโลบไป ไม่มันเพิ่งทำพี่ใจเย็นดิ
เอางี้
เป็นกาลาด
วันนั้นน่ะแม่งคุยในโทรศัพท์แม่งยังโหดเลยบอกว่ามีกี่หมื่นเอามาให้หมด
มันแข่งได้
วันนั้นมึงบอกว่าอะไร
ไอ้อย่าเข้ามาใกล้
มึงเป็นเฮียอะไรกูเนี่ย
ไอ้ใหญ่มันนี่ดิ
วันนั้นมึงบอกว่าตอนนั้นที่เราทำคลิปนะบอกว่าประมาณลงทุนประมาณ 40,000 50,000 แสนหนึ่งก็วิ่ง
ครับ ใช่ครับ
และไม่ไปทีนึงมึงผ่านมาปีแล้ว
ไม่มันทำอยู่เอารถแรงมันต้องทำนานอยู่
อ๋อแล้วมึงทำมาปีนึงแล้วหนักกว่าอีส้มๆสองระบบผมวิ่งกับทุกคน
ไม่ช่างคนนั้นน่ะออกมาหรือยัง
ออกมายัง
เข้าไปอีกรอบแล้ว
เข้าไปอีกรอบแล้วด้วย
โกงเงินลูกค้า
โอ้สุดยอดมากครับ
ลูกค้าแจ้งความจับไอ้
เว้ยเอ
โดนจับอีก้รอบหนึ่ง
ยเอาง่ายเลยคือวันเนี้ย
ไปโกงคาบูเขา
ไปโกงคาบูเขา
ใช่ครับ
ลูกค้าแจ้งความจับเลย
ใช่ลูกค้าอยากได้คาบูเคเหลี่ยมมาไปขโมยของเขามา เอาไป เอาของมวยเขา
เอาง่ายเลยคือวันนี้ผมก็มาบุกบ้าน NONTAWAT แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแบบขี่รถเล่นกันก็แบบว่ามันมีสนาม
ไม่เล่นแข่งจริง
แข่งจริงด้วยโอ้ยแต่บอกเลยว่าไปทางที่มันไม่มีคนไม่มีรถไม่มีชาวบ้าน
แข่งจริงครับ ไม่มีเดี๋ยวมี แข่งจริงด้วย
กูเห็นที่ไปเล่นกันในตรงนั้นอะที่แบบแป๊บแป๊บแป๊บ
ได้มี นั่นเลยพี่ผมจองไว้แล้วสนามปิดถนนไว้เรียบร้อย
เอาปิดถนนเรียบร้อยแล้วแล้วถ้ามีรถผ่านอ่ะ
ใช่ครับ ไม่มีเชื่อผมผมมั่นใจในตัวเอง
อ๋อปิดเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาบ้านแล้วพาไปรีวิวบ้านเดี๋ยวเฮ้ยทำใหม่เป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ ได้มาครับ
เฮ้ยมีเครื่องออกกำลังกายด้วยว่ะเนี่ยใครออกเนี่ย
ผมออกได้ครั้งเดียวไอ้ออกตรงนี้
เอาเหรอเฮ้ยย่าสวัสดีครับย่าครับ ครับเนี่ย
ไอ้ออกอันนี้ไอ้อันนี้ลบไอ้ล่วงทับหน้าอก
ทำไมอ่ะ
มัน
บุ๋มเลยพี่
นี่มันนอนอย่างนี้แล้วมันอย่างเงี้ยแล้วมันล่วงทับหน้าอกเกินกำลังไหว
บุ๋มเลยบุ๋มเลยเหรอโอ้ยโยโฉบูบุ๋มเลยเหรอไอ้เหี้ยเอาไปอันนี้ก็คือผมเคยมานะบ้านนี้ก็จะเราเคยนอนอยู่ห้องเก่าแต่นี้ก็ทำห้องใหม่อยู่
ใช่ครับ แต่ว่าอันนี้มันรกหน่อยนะมันยังไม่เสร็จนะครับ
เอาเหรอ
ใช่มันยังไม่เสร็จดี
ได้เลยครับอ๋อนี่ก็เป็นห้องครัว
แต่อันนี้เป็นเตาแก๊สนี่เตาแก๊สเดี๋ยวพี่แพนรีวิวเตาแก๊สผมหน่อยนำหน่อยนี่ครับเป็นเตาแก๊สมีตู้เย็นนี่ตู้เย็นบ้านผม
มือจัดมือจัด นี่อันนี้ก็เป็นโอ้ยห้องครัวห้องอะไรใหม่สัตว์เลี้ยงด้วย
นี่เป็นสัตว์เลี้ยง ใช่
อันนี้ก็เป็นบ้านเขา
ประตูเปิดได้ฝั่งเดียวนะ
ประตูเปิดได้ฝั่งเดียวด้วย
มันรกหน่อยนะเพราะว่ามันยังไม่ค่อยได้เก็บอ่ะ
โอ้ นี่ครับก็เป็นสตูของ NONTAWAT N.T
ใช่ครับ
เย้ มีเล่นเกมด้วย
ประมาณนี้ครับแล้วตรงนี้
เฮ้ย
Apple Watch ด้วย
อ๋อของพี่ครับของพี่ครับเอาไว้ฝากไว้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ผมใช้ไอ้12แล้วนะครับ
อ๋อนี่ก็ของกูเหมือนกัน อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
บ้านไม่ค่อยมีอะไรของตัวเองหรอก
ไม่มีใครเลย
ประมาณนี้
อ๋อก็นี่
ครั้งแรกเนี่ยไม่มีใครเคยมา
ทำไมอ่ะ
ยังตอนยังไม่เสร็จอ่ะยังไม่มี
แล้วพวกไอ้ตา
มาตอนยังไม่เสร็จเสร็จยังวะยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเอา
นี่พี่เพิ่งมาตอนเสร็จ
อ๋อมาคนแรกด้วยโอ้สุดยอดมากเฮ้ยมีไมค์ร้องเก๋ด้วยอ่ะ
ใช่มาคนแรก ไม่ ไม่ใช่ร้องเก๋
อันนี้วันนี้อัดเสียงแบบร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อะไรนะขอเพลงนะเพลงซิงเกิลล่าสุดหน่อยครับ
เดี๋ยวผมเก็บไปลงช่องผมคุณใจเย็นดิ
ไม่ใช่ดิเพลงที่ลงแล้วดิแบบว่า
อ๋อให้คุณไอซ์มันเป็นช่องคุณไอซ์อันนี้เพลงคุณไอซ์เขา
คุณไอซ์จัดให้หนึ่งซิงเกิลครับผม
ก่อนจะพบเธอมองว่ารัก
เฮ้ยไม่ใช่เลย
จะ
เอ๊ะ
มีกันใจเป็นไร
นี่
ก่อนจะคบเธอบอกว่ารักแต่อีกสักพักเธอคงต้องไป
เดี๋ยวจะทำเป็นเวอร์ชันเต้นลง TikTok เลย
อ๋อ
ใช่ใช่อันนี้ยังไม่อันนี้พี่เห็นคนแรกนะ
โอ้ยคนแรกอีกแล้ว สุดยอด
คนแรก
อ๋อ
นะครับ
เฮ้ยเอางี้อันนี้มีอันนี้ห้องได้ข่าวว่าทำอะไรนะรถเที่ยอะไรวะทำรถอะไร
อ๋อเป็นรถของไอตีอันนี้ไอตีต้องรีวิวอันนี้เป็นการลาดไอตี
เป็นห้องนอนด้วยเป็นห้องนอนด้วย
มาดูกระลาดตินะครับ
ใช่การลาดนี่การลาดไอตี
กระลาดครับพี่ติเชิญเลยครับพี่ติครับ
กาลาดในกาลาดใน อันนี้เป็นการลาดครับเป็นการลาดครับตามเลย
กระดาษย่อย
แล้วก็เป็นห้องนอนด้วย
เป็นกระดาษย่อย
เย้
นี่
รถแข่งวะ
เขาเรียกมันเป็นแบบพวกแบบพวกด็อกเตอร์แอนิโมใช้
โอ้สุดยอด
ด็อกเตอร์แอนิโมเราจะเห็นไหมพวกที่แบบทำอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
ตบมือให้เลยครับ โอ้
นี่เห็นไหมเขามีรถนี่
มีรถด้วย
นี่เขาโมนี่โม
โหแรงไหมคันนี้แรงไหม
เท่าไหร่เราวิ่งเท่าไหร่
กี่จี
ประมาณ 150G ครับเนี่ย
150 G
โอ้โหแรงกับรถกูอีก
นี่ที่แรกมันเป็นรถอย่างนี้แล้วกระป๋องอย่างนี้แล้วเขาเอาทำโครงใหม่เนี่ย
เพื่อ
ทำให้มันแรงไง
อ๋อปกติเอาแล้วมึงจะใส่ไงมึงจะขุกยังไงหมด
ไม่เขาเอาเครื่องออกมา
ก็ อย่างนี้เลยไงพี่
อ๋อเครื่องออกมาคันนี้
เอาเครื่องออกมาใช่ครับ
โอ้โหเฮียสุดยอดมากครับผมอันนี้แบบว่าเป็น
ใช่ใช่
ห้องของพี่เจมส์เอ้ยไม่ใช่ห้องของไอ้ตี
แล้วนี่ทำ
โอเคทุกคนก็อันนี้ก็เป็นห้องสตูของพี่ NONTAWAT N.T อันนี้
ใช่ นี่เก็บกล้อง
ไหนเก็บกล้อง
นี่เล่นเพย์สี่ได้
เพย์สี่ได้เฮ้ยแล้ววันนี้พี่นอนไหนเนี่ย
เอาได้เดี๋ยวผมหาที่นอนให้
หาที่นอนให้ด้วย
มา
เอาบิน
เนี่ยตรงนี้กำลังดีแล้วพี่บังเนี่ย
ไหน
โอ้ย
กูมาแบบว่าขับรถประมาณ600 กิโลมึงให้กูนอนตรงเนี้ยมึงบ้าเปล่า
นี่นะพี่ก็นอนนี่ก็ได้
ไหนนอนไหน
นี่นอนนี่เราต้องนอนได้หมดแหละจะไม่อยากจะนอนนะเอา
เอา
มานอนนี่เอาเดี๋ยวนอนมาดิเอา
นอนเลยเอา
นอนเห็นไหมมันนอนได้ไหมล่ะ
เอาลง ไอคิวสุดอ่ะ
มันกวนตีนมากเลยทุกคนเอาง่ายๆเลยคือวันนี้เราก็มาตามคำขอแล้วเดี๋ยวทีนี้รอไอโจไอเจมาเดี๋ยวก็ใครไอ้นนท์นวัฒน์จะทำคลิปรถอะไรก็ไปดูที่ช่องมันได้
ได้ครับ
Okay.
อะไร
มันบอกไอ้จง
ไอ้จงเอ็มบอกไอ้จงไอ้เอ็มผมก็อยากรู้ไอ้จง
ไอ้นะ
มันกวนตีนไหม
เอาพี่ใจเย็นดิ
มานี่มานี่ครับ
เฮ้ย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 มันเอากูวะ เฮ้ย
ไอ้มันทำอะไรนักเลงเหรอ
ไม่เขาจะเดินมาใส่ผมก็ยกหมัดขึ้นมา
อ๋อ
โอ้ยเหี้ยแม่งโหด
มันเป็นมวยมันเป็นมวยพี่
อ๋อเป็นมวยโหดโคตรโหดโคตรโอเคทุกคนก็สำหรับในชื่อทาวีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ใช่ครับ
subscribe ขยายผมแกล้งเพื่อไอ้ชิ้นนี้ก็บอกก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมตามให้นะน้องๆนะก็
พี่มาคนแรกเลยนะ
ฮะ
พี่เป็นคนแรกที่มาถ่าย
โอเคไม่ได้ถ่ายแล้วไม่ได้
มันถ่ายได้พี่มาคนแรกผมบอกให้เฉยพี่เป็นคนแรก
โอ้คนแรกว่าโอ้ขอบคุณมากครับน้องสุดยอดครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฟรมไม่เป็นไรเฟรม
โอ้โห
เองถ่ายได้ก็ให้เองถ่าย
อ๋อได้ครับพี่ได้ครับได้ครับพี่ก็อย่าลืมนะครับผมว่า
ได้ได้ได้ เดินเข้ามาไหมเนี่ย
ก็เป็นอะไรเนี่ยผมทำอะไรผิดเนี่ยผมก็เดินมาเดินปกติอย่างเงี้ย
มันระแวง
ระแวงอะไรวะ กูเดินมาได้แค่นี้ก็ผิดใช่ไหมเนี่ย เออโอเค เฮ้ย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  ดูแต่ละคนมันโหดมากทุกคนเอางี้เราไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปตอนขับรถกันดีกว่าทุกคน